สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้งาน Control นะครับ ซึ่งจะเป็น Text Box แล้วก็ Label นะครับ ตรงนี้นะครับก็วิธีง่ายๆให้เราค้นหาคำว่า Text Box นะครับ แล้วก็นำมาวางแบบนี้นะครับบนฟอร์ม แล้วก็ปรับขนาดนะครับตรง Property ตรงนี้นะครับ ผมจะปรับไปที่ 48 นะครับ แล้วก็ยืดได้ตามต้องการนะครับ จากนั้นก็นำนะครับ Label นะครับ มาวางนะครับ 2 อันแบบนี้นะครับ ตัวที่ 2 นี้ก็ปรับเป็น 48 เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงด้านบนนี้ก็ปรับตามสมควรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปรับพื้นหลังด้วยนะครับตรงนี้ ให้เราพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ตรงนี้ผมจะตั้ง property text นะครับ เป็นนะครับ what on your mind นะครับ คุณคิดอะไรอยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้ จากนั้นนะครับ ตรง text box ตรงนี้ให้ตั้งชื่อนิดนึงนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า text box input นะครับสำหรับรับค่านะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ text box นี้เราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความลงไปได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงข้อความได้เหมือนกันนะครับ ตรง label ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะแสดงข้อความอย่างเดียวนะครับ ก็ตั้งชื่อนิดนึงนะครับ เป็น label show นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ผมจะทำการนะครับ ตั้งค่าบางอย่างของ control พวกนี้นะครับ ให้ดับเบิลคลิกไปที่ form load นะครับ เหมือนที่เราได้เรียนมาแล้วนะครับ จากนั้นผมจะทำการล้าง text box นะครับ text box input นะครับ ใช้ property.text นะครับ เป็นค่าว่างแบบนี้นะครับ จากนั้นให้ทำการนะครับ เรียงตัวอักษรนะครับ เป็น center นะครับ คืออยู่กลางนะครับ text align นะครับ เท่ากับ horizontal alignment center แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการเคลียร์ข้อความตรงนะครับ label Show นะครับ dot text เท่ากับ string dot empty แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่สะดวก จากนั้นลองรันดูนะครับ กด start แล้วก็เห็นไหมครับตรงนี้ ข้อความจะ cursor จะมาหยุดอยู่ตรงบริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับ สังเกตว่าเราสามารถพิมพ์ข้อความลงไปได้นะครับ ตรงนี้ ต่อไปนะครับผมจะทำการดักจับนะครับความเคลื่อนไหวของ text box ตรงนี้นะครับ ว่าเราพิมพ์อะไรลงไป จากนั้นให้แสดงข้อความตรงนี้นะครับ ส่งไปที่ Label ของเรานะครับ Label 2 ตัวนี้นะครับ วิธีการก็คือใช้ event นะครับ text change นะครับ ให้ดับเบิลคลิกที่ text box นะครับ แบบนี้ มันจะมีค่า default ของเขาเป็น text change นะครับ โอเค มาดูนะครับตัวอย่าง วิธีการส่งข้อความจาก text box ไปที่ label นะครับ ก็ label show นะครับ text property text นะครับ เท่ากับนะครับ text box input text แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราลองรันดูนะครับ ลองพิมพ์ข้อความดูนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ เราอาจจะปรับความกว้างของฟอร์มอีกนิดนึงนะครับ ลองรันดูนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการใช้ประโยชน์จาก Event Text Change ของ Text Box นะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อเราพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างนะครับ ถัดไปเลยนะครับ เป็นอีเวนท์ที่น่าสนใจสำหรับ Text Box นะครับ ให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ รูปไอคอนสายฟ้าตรงนี้นะครับ จากนั้นไปที่ Key Down นะครับ Event Key Down ตรงนี้นะครับ เราจะดักจับเหตุการณ์กดแป้นคีย์บอร์ดนะครับ ว่า User กดแป้นคีย์บอร์ดคีย์อะไรนะครับ เราจะสังเกตนะครับว่าตรงนี้มันมีพารามิเตอร์ e นะครับ ซึ่งจะเป็นการดักจับว่าเรากดคีย์อะไรลงไปนะครับ เราจะใช้ประโยชน์จากพารามิเตอร์ตัวนี้นะครับ วิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับ ใช้ if นะครับในการตรวจสอบ If นะครับ e นะครับ dot key code นะครับ ตรงนี้เป็น property ของ parameter e นะตรงนี้นะครับ key event arg นะครับ เท่ากับ key นะครับ dot enter ตรงนี้ผมจะทำการทดสอบว่านะครับ user กดแป้น enter หรือเปล่านะครับ then นะครับ จากนั้นก็ให้แสดงข้อความออกมาครับ msg box นะครับ e dot key code dot to string นะครับ and key is แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการนะครับให้แสดงปุ่มโอเคอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีไอคอน information ที่กล่องข้อความของเรานะครับ ตรงนี้ จากนั้นให้เราทำการ start เพื่อทดสอบดูว่าโค้ดของเราทำงานหรือเปล่านะครับ ลองกดแป้น enter ดูครับ เห็นไหมครับ return key is pressed นะครับ ก็คือว่ามีการกดแป้น enter นะครับ ตรงนี้โอเคโค้ดของเราทำงานแล้วนะครับ จากนั้นผมจะทำการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ โดยจะยกตัวอย่างเผื่อว่าเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ แบบนี้ใช้ else if นะครับ ตรวจสอบเพิ่มเติมว่า user กดแป้นนะครับ ปุ่มลูกศรซ้ายขวาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้วิธีการก็ง่ายๆนะครับ key code กับ key dot นะครับ left จากนั้นก็ใช้นะครับ or operator นะครับ e dot key code เท่ากับ key dot up นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับ ตรงนี้เราจะดักจับเหตุการณ์ที่ user กดปุ่มลูกศรนะครับ ซ้ายบนขวาล่างนะครับ ตรงนี้ จากนั้นให้เรา copy คำสั่งตรงนี้มานะครับ ตรง message box ตรงนี้นะครับ copy ลงมาวางด้านล่างนะครับ โอเค จากนั้นลองกดปุ่ม start ทดสอบดูนะครับ ลองกดลูกศรดูครับ ซ้ายเห็นไหมครับ left key กดปุ่มบน up key นะครับ ขวา ล่างเห็นไหมครับ ลองเล่นดูนะครับตรงนี้ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบนะครับ โดยใช้ elif เข้ามาช่วยนะครับ ตรงนี้จะแนะนำอีกนิดนึงนะครับ ตรง elif ตรงนี้เราจะพบว่ามันยาวนะครับ จริงๆแล้ว key code ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มี dot to string method ตรงนี้มันจะเป็นตัวเลขนะครับ ผมจะรันให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นตัวเลขแบบไหน ลองกดปุ่มซ้ายนะครับ 37 ปุ่มบน 38 ปุ่มขวา 39 ปุ่มล่าง 40 นะครับ ตรงนี้เราก็ได้ค่าแล้วนะครับ ตรงนี้ เราสามารถนำมาเป็นเงื่อนไขตรง else if ได้แทนโค้ดที่มันยาวๆแบบนี้นะครับผมจะทำการคอมเมนต์ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ else if มานะครับ else if แบบนี้นะครับ เมื่อกี้ค่ามันอยู่ระหว่าง 37 ถึง 40 ถูกต้องไหมครับ เราก็จะใช้แบบนี้เลยครับ e.keycode นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 37 นะครับ ก็คือว่าให้เริ่มที่ 37 and นะครับ e.keycode น้อยกว่าหรือเท่ากับ 40 นะครับ เพราะว่าตัวเลขมันอยู่ระหว่าง 37 ถึง 40 ถูกต้องไหมครับ 37 ก็คือตัว left ตัวนี้นะครับ 38 39 นะครับ ก็เรียงกันไปถึง 40 ซึ่งเป็น key down ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ลองรันดูนะครับ ลองกดปุ่มลูกศรซ้ายนะครับ มันจะเป็น 37 ลูกศรบน 38 ลูกศรขวานะครับ 39 แล้วก็ล่าง 40 เห็นไหมครับ จากนั้นเราจะแปลง key code ตัวนี้ให้เป็นตัวเลขเป็นตัวหนังสือนะครับ dot to string นะครับ เป็นข้อความ ทดสอบดูอีกทีครับ กดปุ่มซ้ายนะครับ left key กดปุ่มบน up ปุ่มขวา ปุ่มล่าง เห็นไหมครับ ตรงนี้โค้ดของเราทำงานได้สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ตรงนี้ โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันเลคเชอร์หน้านะครับ ขอบคุณครับ